สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน โด่งจัดหนัก นักวิชาการมองการเมืองแบบตื้นๆ จากภารกิจเศรษฐาสองวันนี้ เข้าจับมือประยุทธ์แล้วไปกระตุ้นการท่องเที่ยวภูเก็ต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โด่ง อรรถชัยอนันตเมฆ อดีตดารานักแสดงพิธีกรชื่อดัง โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า ทำไมพวกอาจารย์ทั้งหลายนี้ เขามองการเมืองแบบตื้นๆ เป็นลิเกแบบนี้ฟะ ไม่น่าต้องเสียเวลาเรียน การไปพบประยุทธ์ คือการบอกทั่วโลกว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว ประยุทธ์คืออดีต คนปัจจุบันคือเศรษฐา และไปพบก่อนมีการประชุมกตร.เพื่อแต่งตั้งผบตร.เพียงวันเดียว ผลก็คือ วันนี้ประยุทธ์บอกกตร.ให้ถอนวาระการคัดเลือกผบตร.ออกจากวาระ บอกให้เป็นหน้าที่ของนายกคนใหม่ ตามหลักธรรมาภิบาล จากนั้นไปภูเก็ต บอกจะกระตุ้นการท่องเที่ยว เปิดสนามบินสองแห่ง ภูเก็ตเชียงใหม่ เอานักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักจากยุโรป มาใช้เงินให้ทันไตรมาสสุดท้ายของปี ที่เป็นฤดูท่องเที่ยว ทั้งสองแห่งคือฐานเสียงก้าวไกลประชาธิปัตย์ทั้งนั้น เป็นอาจารย์มองการเมืองได้แค่นิยายน้ำเน่า ก็ลาออกไปขายกาแฟเถอะครับ แฟนสุดช็อกภาพล่าสุด อีมินโฮ ไปทำอะไรมาหน้าถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ พระเอกซุปตาอีมินโฮ เกิดประเด็นถกเถียงกับภาพล่าสุดที่ดูเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด การปรากฏตัวของอีมินโฮทำให้เกิดกระแสฮือฮาอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพถ่ายบางภาพ ดึงดูดความสนใจของสาธารณชน ทำให้พวกเขาประหลาดใจ มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขา หลายคนเชื่อว่าใบหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจคือ อาการบวมบนใบหน้าของพระเอกดัง เมื่อมองในระยะใกล้ จะสังเกตได้ง่ายว่าใบหน้าของลีมินโฮดูบวมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้เสน่ห์อันหล่อเหลาของเขาลดน้อยลงอย่างมาก ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของลีมินโฮในปัจจุบัน ฉันจำเขาไม่ได้เลย คิมทันเคยดูเท่มาก ในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อีมินโฮกลายเป็นหัวข้อสนทนา เนื่องจากอาการบวมบนใบหน้าที่เห็นได้ชัดเจน ซึ่งเกิดจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้ระหว่างงานอีเวนต์ในประเทศไทย นักแสดงชายสร้างความปั่นป่วนในหมู่แฟนๆเนื่องจากใบหน้าของเขากลมและน่าดึงดูดน้อยกว่า ทยอยเก็บของวิษณุประกาศวางมือทางการเมืองแล้วปิดประตูการเมืองวิษณุพอแล้วเผยเคยมีคนชวนแต่ตนเปิดพุงโชว์จากการฟอกไตติดปัญหาสุขภาพย้ำเส้นทางกลับบ้านพักผ่อนเลี้ยงหลานไปเป็นประธานกรรมการบริษัท วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวถึงกรณีที่ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยทยอยขนของออกจากห้องทำงานของรองนายกรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ช่วยรวมถึงคณะทำงานของตนก็ได้ทยอยขนของออกเช่นเดียวกันในช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวถามว่าเก็บของแบบนี้แล้วไปแน่นอนใช่ไหมนายวิษณุกล่าวว่าอ้าวก็ไปสิครับไปแน่นอนแต่ขนยังไม่หมดต้องขนอีกหลายรอบเมื่อถูกถามว่าหลังจากนี้จะทำอะไรนายวิษณุบอกว่าหนึ่งอยู่บ้านพักผ่อนข้อที่สองเล่นกับหลานด้วยความสุขมากส่วนตัวเคยเว้นแบบนี้มาแล้วหนหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ได้มีความสุขเท่านี้เพราะไม่มีหลานข้อที่สามเขียนหนังสือสอนหนังสือและข้อที่สี่อาจเข้าไปเป็นประธานกรรมการบริษัทต่างๆเพื่อจะมีรายได้พร้อมที่จะเป็นขณะที่ตอนนี้ก็ยังเป็นกฤษฎีกาและราชบัณฑิตอยู่เมื่อถูกถามว่าแล้วงานทางการเมืองจบแล้วหรือยังนายวิษณุตอบทันทีว่าไม่มีไม่มีอะไรทำจบแล้วแต่ส่วนตัวก็คิดแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่อีกแปดปีถัดมาก็มีเหตุให้ตนกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะไม่มีเหตุให้กลับมาแล้วเพราะตนเองมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย ใครมาชวนที่ไหนผมจะเปิดพุงที่ต้องรักษาอาการป่วยจากการฟอกไตให้ดูทันที ส่วนหลังจากนี้มีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วจัดส่งมอบงานด้านกฎหมายให้หรือไม่นั้นนายวิษณุตอบว่าไม่มีแล้วผมจะส่งมอบให้ใครไม่รู้คณะรัฐมนตรีใหม่จะแถลงนโยบายในตอนนั้นตนก็พ้นจากวาระไปแล้วแถลงนโยบายเสร็จก็ต้องประชุมครม.ชุดใหม่ซึ่งตอนนั้นตนเองก็จะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วโดยการประชุมครม.ก็จะเป็นการแบ่งงานเพราะว่าการแบ่งงานก็เป็นการบริหารราชการแผ่นดินชนิดหนึ่งตอนนั้นก็คงไม่ได้อยู่มอบแล้วพร้อมบอกว่าไม่มีอะไรจะมอบแล้วหลังจากนี้รองนายกใหม่ก็จะเข้ามาดูสถานที่ทำงานเลือกเอาก็แล้วกันว่าจะเอาห้องไหนส่วนรถหลวงหรือรถประจำตำแหน่งตนจะส่งมอบให้ในวันสุดท้ายหลังหมดวาระตอนนี้ยังไม่หมดวาระจึงขอใช้รถหลวงก่อน ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าครั้งนี้จะเป็นการปิดประตูทางการเมืองเลยใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ครับพร้อมแซวแซวผู้สื่อข่าวถามกลับว่าคุณจะเอาผมไปสาบานที่ไหนเดี๋ยวผมเปิดพุงโชว์เพราะที่ผ่านมาเคยมีคนมาทาบทามโดยพูดทีเล่นทีจริงผมก็ไม่ได้ชี้แจงเรื่องสุขภาพและได้เปิดเรื่องพุงโชว์ไปแล้วเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าคนที่มาชวนใช่เพื่อไทยหรือไม่รองนายกวิษณุปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าวโดยบอกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจ อุ้มลักขณาแชร์ข้อความไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าถูกสามีทรยศ ไม่รู้คุณแม่ลูกหนึ่งที่กลับมาเป็นโสดอย่างอุ้มลักขณาจะอินกับละครเกมรักทรยศมากเกินไปหรือเปล่าเพราะล่าสุดสาวอุ้มได้แชร์ประโยคเด็ดโดนใจจากละครเป็นภาพแอนทองประสมในเรื่องพร้อมข้อความที่บอกว่า ในความเป็นเมียไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการที่ถูกสามีตัวเองทรยศหักหลัง โดยสาวอุ้มยังแปะข้อความเพิ่มเติมอีกว่าพี่แอนคือสวยมากเก่งมาก ก่อนหน้านี้อุ้มลักขณาเลิกลากับสามีอย่างบอลกฤษณะแล้วพร้อมเปิดเผยในรายการแฉว่าได้เซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วจากนี้สถานะเหลือเพียงการเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกเท่านั้น โซเชียลแชร์ว่อนภาพชวนหลีกภัยนั่งโดดเดี่ยวในสภาวันโหวตนายก จากการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมานายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้โหวตสวนมติพรรคจากงดออกเสียงเป็นไม่เห็นชอบในขณะที่สสพรรคประชาธิปัตย์สิบหกคนโหวตสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียงเป็นเห็นชอบให้นายเศรษฐา ทวีสิน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนายชวนหลีกภัยไม่รู้ว่ามีการเจรจากันอย่างไรเนื่องจากเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลังความดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลต้องผ่านพรรคเป็นมติพรรคไม่ได้เป็นปัญหาหากอยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ไม่ใช่แอบไปเจรจาไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวเพราะนายเศรษฐาประกาศตั้งแต่แรกว่าจะไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแต่แอบไปติดต่อกับนายทักษิณชินวัตรด้วยตัวเอง ซึ่งความดิ้นรนแบบนี้ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของพรรคเป็นอย่างมาก ล่าสุดโลกออนไลน์แชร์ว่อนภาพนายชวนหลีกภัยนั่งโดดเดี่ยวอยู่ในสภาวันโหวตนายกโดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้ออกมาโพสต์รูปภาพนายชวนหลีกภัยพร้อมข้อความสงสารท่านชวนเราขออยู่เคียงข้างท่านรักษาอุดมการณ์ของพรรคไม่ทรยศต่อประชาชน สมาคมทนายชี้ดราม่าตำรวจไปรับทักษิณกลับไทยไม่ใช่อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นนายกสมาคมทนายความออกโรงชี้ข้อกฎหมายย้ำการคุมตัวทักษิณหลังกลับไทยของตำรวจเป็นไปตามสิทธิปวิอาญามาตรา แปดสิบสาม ยืนยันไม่ใช่อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นแน่นอน ยังคงอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อรับโทษตามกฎหมายและขอใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่แผ่นดินบ้านเกิดท่ามกลางคนไทยที่ติดตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่องและพากันแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมโดยล่าสุดได้เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นหลังจากที่ในวันเดินทางกลับได้ปรากฏภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นจำนวนมากเข้ามาควบคุมอารักขานั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวระบุว่าบันทึกจากนายกสมาคมทนายความตามที่ได้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกรณีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาว่าเป็นการเลือกปฏิบัติและอดีตนายกทักษิณมีอภิสิทธิ์มากกว่าผู้ถูกจับรายอื่นนั้น ผมขอเสนอความเห็นทางกฎหมายที่บัญญัติคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกจับกุมไว้ดังนี้ หนึ่ง การเดินทางกลับประเทศไทยครั้งนี้อดีตนายกทักษิณตัดสินใจเดินทางกลับด้วยตนเองจึงไม่มีเจตนาจะหลบหนีและไม่ได้ขัดขวางการจับกุมดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมิได้ใช้เครื่องพันธนาการจึงเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม วรรค สาม ที่บัญญัติว่า ถ้าบุคคลซึ่งถูกจับขัดขวางหรือพยายามจะหลบหนีผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีหรือการป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งการจับนั้น สอง การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอนุญาตให้อดีตนายกทักษิณได้พบปะกับญาติและพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาต้อนรับเป็นการปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบสาม วรรค สอง ที่บัญญัติว่าถ้าผู้ถูกจับกุมมีความประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมซึ่งไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย ก็ให้เจ้าพนักงานอนุญาตให้ผู้ถูกจับดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี สาม ในการควบคุมตัวอดีตนายกทักษิณไปศาลและเรือนจำโดยมีขบวนรถยนต์คุ้มกันหลายคันนั้นเป็นไปตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคแรกและมาตรการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากอดีตนายกทักษิณเป็นนักการเมืองที่มีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านอีกทั้งวันดังกล่าวมีผู้ไปต้อนรับเป็นจำนวนมากการที่เจ้าหน้าที่ใช้ขบวนรถยนต์รักษาความปลอดภัยหลายคันจึงสมควรแก่กรณี ดังนั้นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องการจับอดีตนายกทักษิณเพื่อนำตัวไปศาลและเรือนจำจึงชอบด้วยวิธีการจับตามมาตรา แปดสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาทุกประการ มิได้เป็นการเลือกปฏิบัติหรือให้สิทธิ์แก่อดีตนายกเกินเลยจากที่กฎหมายบัญญัติไว้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ